วัดสังเวชวิทยารามกรุงเทพและเป็นเจ้าคณะตำบลปลายโพรงพาง ปีพ.ศ. 2497 เป็นรักษาการแทนเจ้าวาดวัดคลองโคน ปีพ.ศ. 2498 เป็นรักษาการแทนเจ้าวาดวัดเจริญ ดอใหญ่หมายถึงอะไรนะดอเด็กนะครับนะดอเด็กนะครับดอเด็กนะเป็นนะ ในเหรียญนะบางครั้งเนี่ยนะครับท่านจะเห็นนะบางเหรียญก็ที่ดังๆอาจจะสะกดผิดเขียนชื่อผิดนะดอเด็กนะดอเด็กตัวใหญ่กว่าตัวเล็กกว่าอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตแล้วเขาเล่นกันนะหลวงพ่อคลี่นะครับนี่ฮะ ทำไมผมถึงนำเอาเรื่องราวของวัดนี้มาพูดถึงนะหลวงพ่อคลี่ นะวัดนี้เนี่ยนะครับเผอิญว่าวันที่ผมไปที่สมุทรสงครามท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันนะได้มา